หมายเลขห้านะครับเดี so ๋ยวเดี no. 1, <S S ๋ไปเดี 2, 2. Oh. Wow. Ah. Hmm, ๋ยวไปเดี๋ยอมนแกบเบาครผมอาเสรเลยครับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 โอเคอะังไงอะไรอยาคือรู้อะไรผมรู้สึกดีมากเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไปแล้วคุณจะรู้ว่าผมรู้สึกดีเพราะอะไรอ่าหนึ่งสองซอ่งหลบไม่เข้าหน่อยหลบไม่เข้าหน่อยได้เลยเดี๋ยวให้ยืนตรงนี้เลยไหมให้ตรงนี้ ้าผมสิบเก้าแปดเจ็ดห้าสี่สามสองเด็ดดึงโบกันคะหนึ่งมันคือยังไง ยังไงอ่ะน้องต้องอยู่ซ้อมซ้อมซาได้ถือภาพให้ไอเได้ถือใหไ้ได้ถือให้ไเดี๋ยวก็จะเป็นภาพที่ ผมรู้สึกดีมากเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไปแล้วคุณจะรู้ว่าผมรู้สึกดีเพราะอะไรสองสิบ แปดเจ็ดห้าสี่สามสองหนึ่งบุกกระลาอะไรอ่ะหนึ่งอะไรสองเดี๋ยวเดีจิมจะบอกว่าอะไรเม่อกี้เลก็ก็ดูยากเลยคร จบแล้วถ่ายรูปนี้ถาูนี้ไม่ได้หรอไม่ผ่านเนาะใช่งมันทำมือยังไงอไม่เห็นอยู่ห้หห้ลบห้าลได้หลบให้หอไิ้งหกเจแปดเจ็ดหกสี่ เหมือนดูง่ายหนงสองสามดสิบหกอะไรนี่สิบหกนึกถึงตามุนด้วยนะนึกถึงตาุนด้วยนะนหมุนยังไงมุนได้อหยุได้นหน้ สิ่งอ่ะยังไม่เลยเอามานะยังไม่ชนเลยอามานะจกต้องชนกันก่อนต้องชนกันก่อนเหรอตองท่าปมูกชนกันเอาพร้อมนะหนึ่งสองครับิ่งจจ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 จ